สวัสดีวัยรุ่นเป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหมตอนนี้จารอู๋ก็สบายดีอยู่นะแต่น่าจะอีกได้ไม่นานรู้สึกว่างานมันจะถาโถมเข้ามากันอีกแล้วแต่ก็นะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ทำงานเนี่ยผมก็จะรู้สึกแปลกๆเนาะมันเคว้งคว้างยังไงชอบกลนะเหมือนกับว่าตัวเองไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่จริงๆอ่ะมันก็อยากจะว่างๆนะเล่นเกมดูหนังอยู่บ้านเปิดแอร์กินมาม่านอนรัวๆอะไรเหมือนกันนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับคือที่เกริ่นมาแนวนี้เนี่ยเรื่องมันมีอยู่ว่าตอนผมตรวจแบบ final ของนักศึกษาปีหนึ่งนี่แหละแล้วมันเห็นนะครับมันเห็นชัดๆเลยอาจารย์หลายๆคนเนี่ยจะมองเห็นสภาพจิตใจของวัยรุ่นผ่านผลงานที่เอามานำเสนอนะมันเห็นเลยว่าวัยรุ่นน่ะท้อใจเอาอีกแล้ว เจอทุกทีเจอทุกปี ผมก็พอเข้าใจนะความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันเหมือนคนหมดใจอ่ะหมดรักไปแล้วอ่ะแต่ความเชื่อหรือว่าความรับผิดชอบมันยังค้ำคออยู่ก็เลยพยายามฝืนพยายามทำกันมานะครับซึ่งมันเป็นเรื่องดีนะเอาจริงผมยังคิดว่ามันคือเรื่องดีมากๆอยู่ที่เราเอาความรับผิดชอบมาก่อนมันถูกแล้วแหละคือในสื่อโซเชียลต่างๆอ่ะในยุคนึงเนี่ยนะจะชอบพูดถึง passion บ่อยๆใช่ไหมเราต้องมี passion ก่อนถึงจะทำงานที่เรารักได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมว่าความรับผิดชอบต่อหน้าที่เนี่ย มันต้องมาก่อนเนาะมันต้องมาก่อนนะครับ ลองคิดดูดีๆดิแม่บ้านคนเก็บขยะคนกวาดถนนหรือแม้แต่ช่างก่อสร้างยามคนโบกรถไม่มีใครเขาอยากจะเกิดมาเป็นคนเข็นผักใช่ไหมแต่ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองต้องรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายสังคมถึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครเหนือกว่าใครนะแต่ละคนก็มีศักดิ์ศรีเท่ากันนะครับแต่แค่ค่าตอบแทนมันแตกต่างกันเท่านั้นเองอย่างจารอู๋เนี่ยผมเนี่ยอยากสอนวัยรุ่นที่อยากจะเป็นนักออกแบบเป็นสถาปนิกใช่ไหม แต่ตอนที่ผมยังไม่ได้เป็นอาจารย์เต็มตัวนะครับผมก็ไม่รู้จะไปสอนใครใช่ไหมผมก็งงๆอยู่อ้าวไอเราก็ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นอาจารย์จริงจังซะด้วยจะสถาปนาตัวเองขึ้นมามันก็งงๆอยู่ใช่ไหมแล้วใครจะมาเรียนกับผมใช่ไหมผมก็ได้แค่ทำช่องจารอู๋อยากสอนใช่ไหมครับแล้วพอทำไปเนี่ยใครจะมาฟังผมบ้างก็ไม่รู้สิ่งที่ผมสอนสิ่งที่ผมอธิบายไปเนี่ยมันได้ผลยังไงผมก็ไม่รู้อีกทีนี้ผมก็เป็นอาจารย์พิเศษไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้ววันหนึ่งก็โชคดีมีพี่คนหนึ่งพาเข้าไปสมัครเป็นอาจารย์เต็มตัวขึ้นมาได้เจอนักศึกษาเป็นๆละมีการประเมินผลมีการวัดผลชัดเจนเห็นความหวังความฝันเห็นจุดเจ็บปวดมันก็ทำให้ผมได้เอามาปรับการสอนให้เจ๋งขึ้นให้ตรงประเด็นขึ้นใช่ไหมคราวนี้ผมก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่ผมสอนไปผมพูดไปเลคเชอร์ที่ผมทำมาเนี่ยมันได้ผลจริงๆหรือเปล่าที่สำคัญคือผมได้ออกแบบกระบวนการสอนแบบยาวๆใช่ไหมครับมันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ของผมนะผมก็สนุกกับการสอนนะครับการตรวจแบบการทำเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ยการออกแบบการเรียนการสอนใช่ปะแต่ว่า เมื่อผมได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำอ่ะผมเป็นอาจารย์อ่ะมันก็มีหน้าที่อื่นๆที่ผมต้องทำด้วยผมต้องเก็บข้อมูลนักศึกษาต้องเช็คชื่อใช่ไหมเช็คว่านักศึกษาคนไหนมีปัญหาอะไรใครป่วยป่วยเป็นอะไรป่วยจริงไหมต้องทำเรื่องลงทะเบียนภาระงานก็ต้องทำวิจัยด้วยต้องไปอบรมอะไรกับมหาลัยที่ให้ไปใช่ไหมยิ่งพอเป็นหัวหน้าภาคเงี้ยก็ต้องจัดตารางสอนจัดการคนดูงบการเงินวางกลยุทธ์ประชุมรัวๆอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมชอบสิ่งที่ผมอยากทำเนี่ยมันมีอยู่หน่อยนึง ที่เหลือเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำคราวนี้กลับไปที่มุมมองของนักศึกษานะวัยรุ่นอย่างเราอะเราเข้ามาเรียนด้วย passion ใช่ไหมครับด้วยความเสน่หาเนาะส่วนใหญ่ก็อยากจะลองมาเรียนดูก็ฟังมาจากคนอื่นแล้วแหละว่ามันหนักรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองใช่ไหมพอเรียนไปมันหมดใจไปหมดตัวเหมือนคนหมดรักความรักในการเรียนวิชาสถาปัตยกรรมของเราลดลงอย่างใหญ่หลวงหลงเหลือแต่ความรับผิดชอบใช่ไหมครับทีเนี้ยเราจะทำยังไงเมื่อใจเราสั่นคลอน หมดรักแล้วทำไง เอาจริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ใช่ชายมากรักซะด้วย <laughs> ผมก็เลยไปหาอ่านเว้ย ดูก่อนไปดูก่อนดีว่าจริงๆอ่ะความรักมันคืออะไรคิดอะไรไม่ออกก็เสิร์ชดูวิกิพีเดียก่อนก็ได้ลองอ่านคร่าวๆก่อนในนั้นนะบอกว่าความรักเป็นแนวคิดเว้ยเฮ้ยเจ๋งปะเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัฒนธรรมและยุคสมัย ผมก็นึกว่าความรักคือความรู้สึกซะอีกเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกันทุกคนน่ะกลายเป็นว่าความรักคือแนวคิดซะงั้นแถมยังเปลี่ยนไปตามบริบทได้ด้วยเปลี่ยนไปตามสังคมได้อีกถ้าเราลองเสิร์ชความหมายของความรักตามดิกชันนารีตามพจนานุกรมเนี่ยเราจะได้ความหมายว่าความรู้สึกที่ดีมากๆกับอะไรสักอย่างหรือบางคนทั้งสองความหมายนี้นะครับแตกต่างกันนะอันนึงคือแนวคิดใช่ไหมส่วนตามดิกชันนารีมันคือความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าความรักมันก็ปนๆกันแหละเนาะเราแบ่งแยกมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่บางทีมันก็เป็นความรู้สึกล้วนๆที่เราเข้าใจตัวเองได้อย่างถ่องแท้หรือบางทีเราก็โดนสังคมบริบทสอนให้เรารักแบบไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่เหมือนกับว่าถ้าเราเข้าใจตัวเองมากๆเรารักในอะไรบางอย่างหรือบางคนแล้วเนี่ยเราก็จะรักไปเลยใช่ไหมไม่สนว่าคนอื่นจะคิดเห็นยังไงแต่บางทีบางอย่างเราถูกหลอมจากบริบททำให้ความรักเราสะเทือน เข้าใจตรงนี้ไหมแบบว่าเราชอบคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นๆมาบอกเราว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมันหลายใจนะเขาคบซ้อนบ่อยนะประวัติไม่ค่อยดีหลายๆคนพูดเข้าเจอใครใครก็บอกมันก็มีการสั่นคลอนกันบ้างแหละใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราจะรู้สึกยังไงถ้าเราเป็นแบบแรกแบบคนที่เข้าใจตัวเองสุดๆเนี่ยเราก็จะไม่สนขี้ปากคนอื่นใช่ไหมครับเรารักของเราไม่ว่ายังไงเราก็จะพยายามจีบคนคนนั้นให้ได้แต่ถ้าเราเป็นแบบที่2เนี่ยเราก็จะเริ่มแบบโอนเอนละพอบริบทบอกกับเราว่ามันไม่ดีมันไม่เหมาะ เราก็โลเลเราอาจจะตีตวงออกห่างไปเลยก็ได้เนาะแต่พอเป็นวัยรุ่นน่ะยังไงก็ต้องขอลองดูก่อนนะใช่ป่ะ <laughs> เพราะว่าแบบแรกเนี่ยแบบที่ไม่สนใครเลยพุ่งไปแรงๆเนี่ยนะมันเป็นความรู้สึกนะครับความรู้สึกมันรุนแรงเนาะส่วนแบบที่2เนี่ยความรักที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเป็นแค่แนวคิดเท่านั้น พอเข้าใจตรงนี้ไหมเอาจริงๆนะครับความรักแบบที่2เนี่ยแบบแนวคิดเนี่ยนะมันปรากฏกับวัยรุ่นถาปัตย์โคตรเยอะนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเยอะจากประสบการณ์ผมนะมันเยอะมากเลยคือตอนแรกวัยรุ่นก็อยากเรียนมุ่งมั่น passion สูงอยู่หรอกพองานเยอะมากเข้ามีเงื่อนไขมีข้อจำกัดที่เราต้องทะลุผ่านมันไปเยอะขึ้นต้องทนทรมานในการผลิตผลงานเอางานมาส่งอาจารย์ให้ได้ตรงต่อเวลาเราก็ไม่ชินเริ่มจัดการมันไม่ได้หนำซ้ำยังมีเพื่อนที่เป็นแบบเหมือนกันน่ะยังปล่อยพลังด้านมืดใส่เราอีก เฮ้ยทำไมเราต้องทนลำบากวะทำไมเราต้องนอนดึกด้วยทำไมเราต้องเรียนหนักพอเริ่มมีคนนึงเทไม่ส่งงานไม่มาเรียนเราก็เริ่มสั่นคลอนแล้วใช่ไหมเพื่อนมันสบายว่ะเพื่อนมันได้ไปเที่ยวไปเล่นไปปาร์ตี้ว่ะหนำซ้ำถ้าเรารู้จักเพื่อนคณะอื่นยังจะมาขิงเราอีกว่าโหคณะกูเรียนสบายจะตายไม่เห็นต้องส่งงานทรมานอะไรเยอะแยะเลยจังหวะนี้เนี่ยแหละครับพอบริบทสังคมที่เราอยู่เนี่ยเริ่มสร้างแนวโน้มอะไรบางอย่างขึ้นมาเราเริ่มรักสบายมากกว่ารักการเรียนทันทีเลยใช่ไหม อยู่ดีๆ passion ที่ตอนแรกมีเนี่ยมันหมดไปซะอย่างนั้นทั้งที่ไม่ใช่ความมุ่งมั่นของเราแต่แรกอะเราไม่ได้อยากจะสมัครเรียนมาเพื่อเที่ยวมาเพื่อเล่นใช่ไหมล่ะเราสมัครเรียนมาเพื่อจะเรียนจะศึกษาคณะนี้วิชานี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังไม่ทันก้าวผ่านเขตแดนในการบรรลุเป้าหมายเริ่มต้นเลยด้วยซ้ำก็คือจบวิชานี้ให้ได้อะไรเงี้ยเราก็ตีตัวออกห่างซะแล้วมันแตกต่างกันนะครับถ้าเราอยู่ในบริบทที่แบบว่าเฮ้ยเรียนดิมึงส่งงานดิมึงพยายามทำดิมึงถ้าเราเป็นคนที่รักสบายอยู่พอเห็นเพื่อนๆมันเริ่มเอากันบ้างมันเริ่มแบบแข่งกันเรียนบ้างเราอาจจะแบบมีแรงฮึดขึ้นมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคราวหน้ากูต้องเอาชนะมึงให้ได้คราวหน้ากูจะเอาชนะอาจารย์ให้ได้อะไรแบบนี้มันก็แตกต่างกันไปนะครับ แนวโน้มวัยรุ่นจะเป็นแบบรักสบายเนี่ยเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นมากนะไม่ใช่แค่บริบทที่เราอยู่หรือในไทยอย่างเดียวนะครับมันเป็นกันทั้งโลกเอาจริงมันเป็นกันทั้งโลกเว้ยผมเคยอ่านข่าวหรือฟังคลิปดูนะมันมีแนวคิดหนึ่งจากวัยรุ่นจีนที่เรียกว่าถ่างผิงถ้าเราอ่านข่าวอะไรพวกนี้อาจจะเจอคำนี้บ้างนะมันแปลว่านอนราบวัยรุ่นนอนราบคือจากสังคมที่กดดันจนเกินไปความคาดหวังเยอะเกินไปรับไม่ไหวนอนดีกว่าคือไม่เอาแล้วความหวังความฝันไม่เอาแล้วเอาความสบายไว้ก่อนอยู่ไปวันๆก็พอทำให้คนรุ่นใหม่มีจริยธรรมในการทำงานลดลงขาดแรงจูงใจนะเฉยชาไปหมดนะครับโดยมีวงเล็บไว้ว่าก็ยังทำงานอยู่นะแต่ทำงานแบบไม่เครียดเกินไปสำหรับผมนะครับที่เป็นอาจารย์นะฟังแล้วก็ดูหดหู่อยู่นะแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับผมเข้าใจวัยรุ่นสมัยนี้ระดับหนึ่งนะสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยเขาแสดงให้เห็นปลายทางใช่ปะเราไม่ค่อยได้เห็นต้นทางเท่าไหร่หมายถึงพวกไอดอลต่างๆหรือว่าความสำเร็จของคนอื่นๆที่เราได้เห็นตามสื่อนะตอนฝึกฝนตอนตั้งไข่เนี่ยมัน เรียกร้องความสนใจได้ยากใช่ไหมครับ พวกสำนักข่าวหรือว่าเพจต่างๆก็ไม่ค่อยเอาไปลงหรอก เขาจะเอาไปลงเฉพาะตอนที่สำเร็จแล้ว มันแบบมันเร้าอารมณ์มากกว่า เหมือนงานสถาปัตยกรรมอะนะ เราดูบ้านนะเราก็ชอบดูตอนที่มันเสร็จแล้วใช่ไหมดูรูป ดูตอนที่แบบใช้สอยได้แล้วเนี่ย เราก็ไม่ค่อยได้ดูกระบวนการเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมมนุษย์เนาะ ไม่ได้มีใครผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าวัยรุ่นสมัยนี้ผิดนะ มันก็เป็นปกตินะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็ยังมีความรักอยู่นะ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะกลายเป็นว่าเรารักสบายมากกว่ารักความฝันของตัวเราเอง ทีนี้พอผมอ่านไปเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ มันยังไม่พอใจนะผมยังไม่ได้คำตอบที่ผมต้องการ ผมก็เลยหาเพิ่มไปอ่านทฤษฎีความรักมาเว้ย <laughs> ของคุณสเติร์นเบิร์กนักจิตวิทยา เขาบอกว่าองค์ประกอบของความรักเนี่ยมี 3 อย่าง 1 คือความใกล้ชิด intimacy 2 ความเสน่หาหรือว่า passion 3 ความผูกมัดหรือว่า commitment ลองเขียนเป็นสามเหลี่ยมดูนะครับ องค์ประกอบของความรักเนี่ยให้ความใกล้ชิดอยู่ด้านบนเนาะความเสน่หาอยู่ซ้ายล่าง ความผูกมัดอยู่ขวาล่าง แล้วไอ้3องค์ประกอบอย่างนี้เนี่ยมันจัดรูปแบบความรักได้ 8 ประเภทเว้ย เจ๋งมากจาก 3 องค์ประกอบทำให้มีความรัก 8 แบบ แบบแรกเลยคือรักสมบูรณ์แบบ คือเป็นความรักที่อยู่ภายในสามเหลี่ยมที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยมันมีองค์ประกอบทั้ง 3 อย่างอะเนาะมันมีทั้งความใกล้ชิด ความเสน่หา แล้วก็ความผูกมัด ความรักจะสมบูรณ์แบบมากๆ อันเนี้ยมัน happy แน่นอน ถ้าเป็นครอบครัวนี่คือมีความสุขอบอุ่นจัดๆ แบบที่ 2 คือความชอบ ความชอบเนี่ยมีแค่ 1 องค์ประกอบเท่านั้นนะคะก็คือความใกล้ชิดเพียงอย่างเดียว อยู่ใกล้กันนานๆก็มี spark กันบ้างใช่ไหม friend zone ที่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าคน2คนชอบกันและกันเนี่ยก็อาจจะพัฒนาต่อไปเป็นความรักในรูปแบบอื่นๆ แต่ถ้าไปชอบเขาข้างเดียวเนี่ยมันก็จะเหงาๆหน่อยนะ <laughs> แบบที่ 3 รักแบบหลงไหลบ้าคลั่ง เอ้ย อันนี้มันคำศัพท์ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับ คือมีแต่องค์ประกอบที่ 2 คือมีเสน่หาล้วนๆ มีแต่ passion อย่างเดียว passion ล้วนๆน่ะไม่ได้มีความใกล้ชิด ไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรเลย เหมือน Love at First Sight อ่ะ เห็นปุ๊บ รักปั๊บ รักแบบรักดาราเกาหลีเมื่อแรกพบอะไรเงี้ย เจอดาราคนนี้ชอบมากอะไรแบบนี้นะครับ หรือไปรักงานสถาปัตยกรรม <laughs> เอาจริงมีสถาปนิกแนวนี้อยู่นะครับ แบบหลงไหลในงานสถาปัตยกรรม nerd architect มากเลยเนี่ย เหมือนชอบ art toy อ่ะ แต่อันนี้เป็น architect <laughs> ผมเคยเห็นความหลงไหลในนักศึกษาแบบเนี้ยบางคนเหมือนกันนะ แต่น้อยมากๆที่มีนะครับ วัยรุ่นพวกนี้คือเขารักแบบบ้าคลั่งใช่ไหมเวลาเขาเจออะไรแล้วเขาอยากทำเขาอยากออกแบบเนี่ยเขาพุ่งไปข้างหน้าแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะ มีแต่ passion ล้วนๆ แบบที่ 4 แบบต่อมาเนี่ย อันเนี้ยโหดมาก อันนี้คือ มีแต่ความสัมพันธ์ล้วนๆแต่ว่าไม่มีความรักอยู่เลยภาษาอังกฤษคือเรียกว่า empty love ความสัมพันธ์แบบปราศจากความรักนะความรักหมดลงแล้วคือมีแต่องค์ประกอบที่3นะครับคือมีความผูกมัดอย่างเดียวมีความผูกมัดด้วยอะไรบางอย่างล้วนๆเหลือแค่ความสัมพันธ์เหมือนวัยรุ่นที่ผมตรวจแบบ final ตอนต้นคลิปที่ผมเล่าให้ฟังนะยังจะพยายามทำงานมาส่งอยู่แต่หมดไฟหมดใจไปแล้วหรือเหมือนครอบครัวที่พ่อแม่ไม่ได้รักกันแล้วอ่ะแต่ยังมีลูกเป็นความผูกพันผูกมัดกันไว้อยู่เอาง่ายๆเลยคือเหลือแต่หน้าที่เท่านั้นเอาจริงๆนะครับมันทรมานนะแต่ยังเป็นคนที่ดีอยู่นะเพราะว่ามีความรับผิดชอบไอ้ข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองพูดแนวทางการแก้ในแบบของจารอู๋แล้วกันนะขอเล่ารูปแบบความรักให้หมดก่อนความรักแบบที่5รักแบบโรแมนติก คือเริ่มผสมองค์ประกอบแล้วนะครับแบบโรแมนติกเนี่ยจะผสมความใกล้ชิดบวกกับเสน่หาเข้าด้วยกันความเสน่หาเนี่ยจะแบบเสน่ห์อยู่ฝ่ายเดียวก็แปลกๆใช่ไหมมันต้องเสน่หากันทั้งสองฝ่ายเนาะในกรณีของคนกับคนนะครับแต่ว่าความรักในลักษณะนี้เนี่ยยังไม่มีข้อผูกมัดนะครับเอ้า one night stand เลยโอ้โหพูดแบบนี้ก็ดูเป็นเชิงชู้สาวซะงั้นใช่ไหมแต่ไอ้ one night stand เนี่ยน่าจะอธิบายความรักในลักษณะนี้ได้ดีเนาะใกล้ชิดกันด้วยแล้วก็เสน่หาล้วนๆเอาจริงพวกเราวัยรุ่นนะครับตอนที่คิดจะเรียนคณะสถาปัตย์เนี่ยเราอาจจะเป็นรักแบบนี้ก็ได้นะจากเชิงชู้สาวกลายเป็นเชิงชู้สถาปัตยกรรม <laughs> คือเห็นจากสื่อเห็นจากคนอื่นแล้วเราก็ชอบอยากเรียนอยากรู้ขึ้นมาไปดูคลิปไปอ่านเว็บรู้สึกว่ามันใช่แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่มีข้อผูกมัดอะไรใช่ไหมก็เลยไปสมัครเรียนกันเข้ามาใช่ป่ะ แต่พอมีข้อผูกมัดปั๊บเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ <laughs> แบบที่ 6 ความรักแบบมิตรภาพเป็นส่วนผสมระหว่างความใกล้ชิดและก็ข้อผูกมัดบางอย่างนะเหมือนเพื่อนที่มหาลัยหรือว่าเพื่อนที่โรงเรียนใช่ไหมเราเจอกันทุกวันเราใกล้ชิดกันนะมีข้อผูกมัดบางอย่างก็คือว่าเราเรียนเหมือนกันเรามาเรียนทุกวันนั่งอยู่ในห้องเดียวกันต้องทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยทำให้เราสนิทกันแล้วก็เป็นมิตรภาพขึ้นมานะครับแต่พอเรียนจบกันไปเริ่มห่างกันไม่ได้รู้สึกถึงกันเท่าไหร่ข้อผูกมัดระหว่างกันมันน้อยลงเราอาจจะไม่ได้สนิทสนมกันเหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ปะเราอาจจะเหลือแต่เพื่อนบางกลุ่มบางคนที่ยังติดต่อกันอยู่หรือจริงๆแล้วว่าจะพูดได้ว่าเราเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนบริบทนะเราอาจจะเพิ่มมิตรภาพในบริบทใหม่ใช่ไหมครับเป็นมิตรจากเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยคือถ้าพูดในการเรียนสถาปัตยกรรมอ่ะก็เหมือนกับว่าเราหมด passion และเราไม่ค่อยหลงใหลกับมันเท่าไหร่แต่ยังมีความรับผิดชอบอยู่ยังรู้สึกใกล้ชิดกับงานสถาปัตยกรรมอยู่คือยังรู้สึกดีอยู่อ่ะ ยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยยังก็ทำได้นะก็ยัง happy อยู่นะแต่ยังขาดแรงจูงใจอะไรบางอย่างให้เราก้าวข้ามความเป็นตัวเองในวันก่อนให้เราเก่งขึ้นเก่งขึ้นในวันข้างหน้าอะไรเงี้ยคือคนแบบนี้ก็ทำงานได้นะครับแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยนะแต่อาจจะแบบทำเสร็จแล้วก็ไม่ได้แบบภาคภูมิใจอะไรขนาดนั้นไม่ได้อินกับงานตัวเองอะไรประมาณนั้นเนาะแบบที่ 7 รักแบบไร้สติปัญญาโอ้โห อันเนี้ยตอนผมอ่านแล้วก็แบบว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันคือการผสมกันระหว่างความเสน่หากับความผูกมัดเว้ยมี passion แล้วก็สร้าง commitment เลยแต่ว่าไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกับสิ่งที่เรารักเลยนะคือเขายกตัวอย่างว่าเหมือนตอนคลุมถุงชนในสมัยก่อนนะครับหรือแบบว่าเจอหน้าปั๊บถูกใจแต่งงานเลยอะไรพวกเนี้ยความรักแบบเนี้ยเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมันก็จบลงเร็วด้วยเช่นกันเพราะว่าขาดความใกล้ชิดสนิทสนมนะครับไม่ได้ทำความรู้จักกันก่อนไม่ได้รู้นิสัยใจคอกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดต่อว่าเหมือนนักศึกษาที่ซิ่วอะที่ออกไปจากการเรียนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราอาจจะเคยเจอเพื่อนแบบที่ว่ามาเรียนแป๊บๆก็ไปเรียนคณะอื่นอย่างนี้เลยใช่ไหมคือลองได้ไม่ทันไรก็ไปซะแล้วเข้ามาด้วยความหลงไหลนะครับแล้วก็สร้างข้อผูกมัดด้วยการเข้ามาสมัครเรียนแต่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ทำความรู้จักกันก่อนเลยอย่างเงี้ยทำความรู้จักกับคณะกับวิชาที่เรียนนะมันก็จบลงได้ง่ายเช่นกันนะครับแล้วก็ส่งผลถึงแบบที่8คือหมดรักไม่มีความรักหลงเหลืออยู่แล้วภาษาอังกฤษคือ non love นะครับคือไม่เหลือความสัมพันธ์หรือเยื่อใยใดๆไม่ได้คิดถึงไม่ได้สนใจอะไรอีกต่อไปเหมือนคนรักที่แยกทางกันน่ะมันแบบไม่มีอะไรผูกมัดกันแล้วไม่ได้เจอกันอีกต่อไปมันก็ไม่เหลือความสัมพันธ์อะไรที่ต้องคิดถึงกันใช่ไหมเนี่ยแหละรูปแบบความรักทั้ง8ที่มีองค์ประกอบ3อย่างคือความใกล้ชิดนะ intimacy นะครับเสน่หาหรือว่า passion อันสุดท้ายคือความผูกมัดหรือว่า commitment เราลองคิดดูนะความรักที่เรามีตอนนี้กับเรื่องอะไรสักเรื่องหรือกับใครสักคนน่ะในมุมมองของเรามันเป็นความรักแบบไหนคือถ้ามันเป็นสิ่งของหรือมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันไม่มีความรู้สึกเนี่ยนะความรักในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีตัวกำหนดคือแค่เราคนเดียวใช่ไหมถ้าเราชอบมันเรารักมันเนี่ยก็จบแค่นั้นไอ้สิ่งนั้นก็ไม่ต้องรักเราตอบด้วยถ้าเราชอบกันดั้มเราก็สะสมกันดั้มก็ต่อกันดั้มไปใช่ไหมกันดั้มมันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรนะครับมันจะรักเราหรือไม่ก็ไม่รู้แต่เราสามารถควบคุมได้ใช่ปะแต่ความรักที่เกิดขึ้นกับบางสิ่งที่มีความรู้สึกเช่นเพื่อนพ่อแม่ญาติโยมสัตว์เลี้ยงพี่น้องหรือแม้แต่แฟนเนี่ยนะมันเป็นความรักที่สะท้อนกลับไปมาระหว่างเรากับเขานะครับเพราะงั้นความรักแบบนี้เนี่ยก็ประคองกันให้ดี <laughs> อ่ะเมื่อกี้ผมติดเรื่องความสัมพันธ์ที่ปราศจากความรักใช่ไหมครับวัยรุ่นที่หมดใจหมดแรงทำงานเนี่ยแต่ว่ามีความรับผิดชอบค้ำคออยู่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงทำไงดีให้ตัวเองกลับมาทำงานกลับมาเรียนได้อย่างมีความสุขสนุกสนานหรือใครที่อยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ลองเก็บไปคิดดูนะครับเผื่อมันจะช่วยได้เนาะช่องผมมันพูดถึงเรื่องวิชาสถาปัตยกรรมซะเยอะนะส่วนคนอื่นๆที่จะมาฟังหรือว่าคนที่ไม่ได้เรียนวิชาสถาปัตยกรรมเนี่ยก็ลองปรับดูนะครับปรับตัวอย่างที่ผมพูดดูจากทฤษฎีความรักมันมีองค์ประกอบ3อย่างใช่ไหมความใกล้ชิดความเสน่หา แล้วก็ข้อผูกมัดนะครับ ตอนนี้เรามีแต่ข้อผูกมัดอยู่ ก็คือเราต้องมาเรียนหนังสือ เราจ่ายค่าเทอมไปแล้ว ผู้ปกครองเรามีความหวังให้เราเรียนจบอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราพยายามรักษาสิ่งนั้นอยู่เนี่ยรักษาข้อผูกมัดนี้ไว้ ให้รู้สึกไว้เลยว่าเราเป็นคนใช้ได้นะครับ เราไม่หนีปัญหานะ เรายังสู้อยู่ แต่อาจจะสู้แบบแห้งแล้งเท่านั้นเอง อย่างน้อยเนี่ยให้ยึดตรงนี้ไว้ก่อน ยึดหน้าที่ยึดความรับผิดชอบไว้นะครับ เราเป็นคนคุณภาพนะ อย่าให้อย่างอื่นที่มันเข้ามาเนี่ยมันลดคุณภาพของเราลงไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีคุณค่าต่อสังคม ต่อครอบครัวนะครับ ที่สำคัญคือมันมีคุณค่าต่อตัวเราเองด้วย เสร็จแล้วตอนนี้ถ้าเราเพิ่มองค์ประกอบอื่นของความรักเข้าไป นอกจากข้อผูกมัด นอกจากหน้าที่ นอกจากความรับผิดชอบเนี่ย ผมแนะนำว่าอยู่ดีๆเราจะเพิ่ม passion เพิ่มความหลงใหลเข้าไป หรือเพิ่มเสน่หาเข้าไปเนี่ยมันยากนะครับ <laughs> มันต้องการแรงกระตุ้นอันรุนแรงอ่ะมันถึงจะเพิ่ม passion เข้ามาได้เนาะผมคิดว่าให้เราเพิ่มความใกล้ชิดก่อนทำตัวให้เป็นคนในวงการดิ ลองทำตัวให้เป็นสถาปนิกฝึกหัดขึ้นอีกนิดนึง ลองคิดดูดิว่าตอนนี้ถ้าเราเป็นสถาปนิกเราต้องทำอะไร เอาแบบไม่เครียดนะ แบบชิลๆนะ ถ้าเราเรียนอยู่ในมหาลัยเนี่ยก็ง่ายเลยใช่ไหมก็คือทำตามอาจารย์เข้าไป เพราะว่าอาจารย์เขาก็เป็นสถาปนิกอ่ะก็ทำตามเขาไปเราก็น่าจะเป็นสถาปนิกตามเขาได้อะไรเงี้ย ลองดูลองแบบให้ถึงพริกถึงขิงเลยนะ ถ้าไม่เชื่ออาจารย์ก็ได้นะครับ ก็ลองทำตรงกันข้ามเลย แต่ต้องทำด้วยความเคารพตัวเองแล้วก็เคารพคนอื่นนะไม่ใช่อ้างนู่นอ้างนี่เราไม่ทำอะไรมาเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เรียกลองนะครับ อันนี้ไม่ได้เรียกลองทำตรงกันข้ามนะ อันนี้คือเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยต่างหากเนาะ หรือว่าถ้าไม่ชอบแล้วทดลองเอาแนวอื่นก็ได้ อย่างเช่นว่าลองดูงานที่เขาออกแบบสถาปัตยกรรมเจ๋งๆดูดิ ดูภาพแล้วสวยดีก็ลองเปิดใจอ่านดูหน่อย อ่านดูว่าเขาคิดยังไง ไม่ชอบอ่านไม่ชอบดูภาพ ลองหาสารคดีดูไหม เดี๋ยวนี้สารคดีเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมมันมีเยอะนะครับ ใน YouTube ก็เยอะเนาะ Netflix ก็มี หรือถ้าไม่ชอบรูปแบบวิดีโอซื้อหนังสือมาอ่านดูก็ได้นะ มีช่วงหนึ่งตอนที่ผมเรียนอยู่นะครับ มีหนังสือแบบไม่ได้เป็นหนังสือภาพหรือสถาปัตยกรรมโดยตรงนะ ชื่อเรื่องว่าเยือนเงาสลัว คือแบบเป็นหนังสือกึ่งกึ่งนิยายอะให้เล่าเรื่องเล่าพรรณนาถึงสเปซอะไรอย่างเงี้ย คนคูลๆในวงการสถาปัตยกรรมมาพูดถึงเยอะมากเลยเรื่องนี้ ลองหามาอ่านดูไหม หรือเอาเป็นแบบหรือไม่ชอบเชิงวิชาการ ไม่ชอบเชิงสถาปัตยกรรมจัดๆเนี่ย เอาเป็นรูปแบบเมาส์มอยคนในวงการไหม <laughs> ลองไปหาอ่านวีรกรรมของสถาปนิกดูดิว่าคนที่คิดอะไรล้ำๆแล้วทำให้เป็นจริงได้เนี่ย คนเหล่านี้เขามีพฤติกรรมยังไงบ้าง ผมบอกเลยว่าวงการสถาปัตยกรรมเนี่ยก็แซ่บไม่เบานะครับ เอาจริงแต่ต้องอ่านของเมืองนอกนะเพราะว่าในไทยอาจจะไม่ค่อยมีคนเมาส์เท่าไหร่หรือมีวะ <laughs> เอาง่ายๆเราลองดูนะครับ ลอง wannabe เป็นสถาปนิกดู ให้ตัวเองใกล้ชิดกับคำว่าสถาปัตยกรรม หรือว่าผู้ปฏิบัติงานสถาปัตยกรรมที่เขาเรียกว่าสถาปนิกเนี่ยเข้าใกล้ไปอีกนิดนึง พอเริ่มใกล้ชิดกับวงการเข้าไปหน่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มอินกับมันนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะเขาสอบติดสถาปัตยกรรมไทยนะครับ แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่อยากเรียนสถาปัตยกรรมไทย มันก็คะแนนไม่ถึงกันนะ ก็เลยต้องเรียนสถาปัตยกรรมไทย แต่ อยากเข้าคณะสถาปัตยกรรมมากๆขอให้เข้าไปอยู่เถอะแล้วพอเขาเรียนมาถึงปี3เนี่ยเขาไม่ได้คือเขาก็ยังไม่ได้แบบหลงไหลในงานสถาปัตยกรรมไทยมากนะแต่เขาเริ่มใกล้ชิดกับมันแล้วใกล้ชิดกับสิ่งที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมไทยแล้วมีครั้งหนึ่งนะครับไปทริปสุโขทัยคือไปทั้งคณะนะชั้นปีทั้งชั้นปีนะคณะสถาปัตย์ทุกๆที่น่าจะได้ออกทริปดูงานสถาปัตยกรรมไทยใช่ไหมครับเขาไปถึงวัดหนึ่งน่าจะเป็นวัดศรีชุมมั้งพอเขาเห็นแล้วเขาอินมากเขาชอบมากเขาแบบโอ้ยโอ้ยอินมากชอบมากคือวัดศรีชุมเนี่ย space มันจะแปลกๆนะครับมันจะแคบๆเนาะแล้วองค์พระประธานเนี่ยจะใหญ่มากลอง search ดูนะพอเขาเห็นแล้วกับเขาอินมากชอบมากจากความใกล้ชิดกลายเป็นความหลงไหลขึ้นมา passion แม่งพุ่งปี๊ดอะไรเงี้ยเนี่ยพอเรารักษาข้อผูกมัดไว้ได้เราเริ่มสร้างความใกล้ชิดแล้วความเสน่หาเนี่ยมันจะตามมาทีหลังได้ง่ายเนาะเพราะเราเข้าใจไงเราเริ่มเป็นหน่อยๆแล้วใช่ไหมมันอินง่ายเว้ยมันอินง่ายเหมือนกับว่าเอ้ยเราเห็นไอ้ดาราคนนี้มันก็น่าสนใจดีไปตามอ่านชีวิตกันหน่อยสักพักหนึ่งเรียบร้อยโดนตกอะไรเงี้ยครับหรือว่าไอ้ art toy หรือว่าศิลปินคนนี้น่าสนใจว่าไปตามดูงานตามอ่านสักพักหนึ่งเริ่มเข้าใจเขาแล้วโดนตกเสียตังค์ซื้อของเขาอีกอะไรเงี้ยมันจะเหมือนกันนะครับเหมือนเล่นเกม ROV เล่นเกม ROV เนาะตอนแรกก็กดไม่ทันเพื่อนใช่ไหมโดนเพื่อนตบ <laughs> เล่นแป๊บๆแตกอะไรเงี้ยออกของก็ไม่เป็นถ้าคนที่ไม่พยายามลองเล่นมันอีกหรือลองศึกษามันหน่อยเนี่ยเขาก็จะเลิกเล่นไปเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าคนที่ศึกษาอีกหน่อยลองเล่นอีกนิดพอเล่นเป็นระดับหนึ่งเท่านั้นแหละโอ้โหติดงอมแงมเล่นยาวๆคือถ้าเปรียบเทียบกับเกมมันจะพอเห็นภาพง่ายหน่อยใช่ไหมเพราะมันติดง่ายเกมมันทำระบบมาให้คนเรียนรู้ได้ง่าย easy to play นะแต่ hard to master อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับถ้ากลับมาในงานสถาปัตยกรรมวัยรุ่นที่ท้อส่วนใหญ่เนี่ยก็จะท้อตอนปี1ใช่ไหมครับอัตราการออกไปของนักศึกษาเนี่ยจะออกไปตอนปี1เยอะมากเพราะว่าเรายังเล่นไม่เป็นถึงแม้ว่าอาจารย์จะออกแบบให้ easy to play แล้วก็เถอะแต่วัยรุ่นปี1ก็ยังมองว่ายากอยู่ดีนะครับพอได้เกรดต่ำๆหน่อยก็ท้อก็ถอยใช่ไหมเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปก่อมวลอารมณ์ของความสิ้นหวังขึ้นมาหนำซ้ำไอ้มวลอารมณ์ความสิ้นหวังเนี่ยมันยังแพร่กระจายไปคนรอบข้างด้วย <laughs> จากบริบทที่จะช่วยกันเรียนกลายเป็นช่วยกันถอยสุดท้ายก็ไม่ส่งงานไม่มาเรียนรักษาข้อผูกมัดไว้ไม่ได้อันนี้อาจจะเป็นที่มาของวัยรุ่นนอนราบก็ได้นะครับใครๆก็รักสบายงั้นแหละผมก็ด้วยเอาจริงแต่เราต้องถามตัวเองดีๆนะว่าเราจะเอาอะไรกันแน่เราอยากเป็นมันจริงๆไหมสำหรับผมนะครับถ้าเราสมัครเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยเรารู้แต่แรกแล้วว่าคณะสถาปัตย์มันยากอะเรียนตั้ง5ปีด้วยใช่ไหมเรารู้ข้อจำกัดของมันตั้งแต่แรกแล้วเรายังสมัครมาเรียนเนี่ยแสดงว่าเราอยากเป็นมันแล้วนะไม่มีข้ออ้างใดๆนะครับคนที่บอกว่ามาลองเรียนเฉยๆเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นข้ออ้างให้ตัวเองรู้สึกสบายใจในการละทิ้งความฝันก็ได้นะผมเชื่ออย่างนั้นนะเป็นข้ออ้างให้ตัวเองรู้สึกสบายใจเนี่ยใช่ปะผมก็รักสบายนะครับแต่ผมรักการสอนมากกว่าไอ้เรื่องที่ผมไม่อยากทำผมก็ต้องทำแล้วผมก็อยากจะทำให้มันดีด้วยเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะมันก็สะท้อนถึงตัวตนของผมอยู่ดีใช่ไหมครับ อ่ะความรักนะองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับ ความใกล้ชิด ความเสน่หา แล้วก็ความผูกมัด ไม่ว่าสิ่งใดจะหมดไปก็ตามเนี่ย อยากให้รักษาความผูกมัดเอาไว้นะ commitment นะครับ รักษาไว้ให้ได้นะ เป็นความผูกมัดที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยนะครับ เราเลือกที่จะเดินในเส้นทางนี้เอง แล้วค่อยๆ ขยับไปเรื่องอื่นๆเนาะ ค่อยๆ เติมความใกล้ชิด ค่อยๆ เพิ่มเสน่หาไป ให้ความรักของเราเบ่งบานขึ้นมา ถึงแม้ว่าช่องจารอู๋จะเป็นช่องสอนสถาปัตยกรรมนะครับ แต่จะเอาไปปรับใช้กับใครบางคน หรือหลายๆ คนก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> แล้วแต่นะแล้วแต่ขอให้วัยรุ่นทุกคนความรักของเราสดใสเหมือนท้องฟ้ายามเช้าในวันที่อากาศปลอดโปร่งไม่มีฝุ่น PM เนาะอ่ะวันนี้แค่นี้แหละ สวัสดี